สวัสดีปีใหม่แฟนบันทึกลับสามก๊กทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขออวยพรกันก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ ใครที่ทำงานอยู่ก็ขอให้ได้ปรับตำแหน่ง ปรับเพิ่มเงินเดือนแล้วก็ได้โบนัสเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆเลยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูการอัปเกรดสมบัติจากขั้นสีแดงและขั้นสีทอง กลายเป็นขั้นสีรุ้งนั้นจะได้กำลังรบเยอะแค่ไหน แล้วก็ใช้ทรัพยากรมากแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องอีกเช่นเคยนะครับ
มองหาร้านเติมเงินดีๆ ให้มองมาที่ร้าน Powerpay สะดวกปลอดภัยที่สำคัญประหยัดเงินขึ้นด้วย เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ @powerpay ทักแชทคุยกับทีมงาน ทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร้านมาให้ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเข้าไปใช้บริการร้าน Powerpay ได้เรียบร้อยแล้วครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook ร้าน Powerpay ก็มีให้บริการครับ เพียงแค่คลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description คลิปนี้เลยครับ และทักแชทไปหาทีมงานอีกเช่นเคย ภายในเพจมีโปรโมชั่นต่างๆให้ดูมากมายเลยครับ สนใจเกมไหนก็เลือกเติมได้เลยครับ และที่สำคัญมีเกมบันทึกลับสามก๊กให้เติมด้วยครับ มีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกช็อปเพียบ สามารถเลือกช็อปได้แล้ววันนี้ นี่คือหน้าตาของร้าน Powerpay ครับ มีเกมให้เติมหลากหลายทีเดียว อย่าลืมนะครับ ก่อนกดยืนยันคำสั่งซื้อ อย่าลืมระบุการสนับสนุนเป็นช่อง Blackz Channel ของผมด้วยนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้การเติมเกมราคาถูก และที่สำคัญคือได้สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ
เรามาดูกันครับในคลิปนี้ผมจะอัปเกรดสมบัติขั้นสีแดงหรือขั้นสีทองสามารถแปลงเป็นขั้นสีรุ้งได้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่อัปเกรดแปลงเป็นขั้นรุ้งนั้นก็ให้คุณสมบัติเท่ากันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติเอ่อขออภัยครับอันนี้ก็คือสมบัติอันขั้นสีแดงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราแปลงรุ้งนั้นก็จะได้ status เหล่านี้นะครับ เหมือนกับตัวขั้นสีทองเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ สมบัติที่ผมอัปเกรดจากขั้นสีแดงมาเป็นขั้นสีทองก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็การแปลงรุ้งก็จะให้ status เหมือนกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงขั้นสุดท้ายก็เพิ่มเท่ากันเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดสมบัติฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามืออันไหนจะดีกว่ากันนะครับ ฝั่งซ้ายเท่าที่ผมลองเปิดดูก็คือจะเน้นไปไปที่พวกพลังโจมตีซะมากกว่าฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือจะ เป็นเริ่มต้นที่ป้องกันนะครับ แล้วก็ พลังโจมตีรวมทั้งสิ้นของฝั่งขวามือจะแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือ จะ อันนี้ก็คือ ห้า อันนี้ สิบ ก็เป็น สิบห้า แล้วก็อันนี้ก็คืออีก สิบห้า ก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าชอบเน้นโจมตีแรงๆ ให้แรงขึ้นก็แนะนำว่าอัปเกรดด้านซ้ายก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากป้องกันเยอะๆ ก็อัปเกรดด้านขวา หรือถ้าเกิดว่าตัวไอเทมที่ผมเตรียมมามีมากพอเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูทั้งคู่เลยนะครับ โดยที่ผมมีหินอันนี้นะครับ ทีนี้นะครับหินแปลงรุ้งแปดทิศมีทั้งหมดห้าสิบสามก้อนไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็ขออภัยครับตัวกล่อง กล่องเลือกตัว ตาแปลงรุ้งก็มีทั้งหมดหกสิบสองกล่องนะครับแล้วก็ผมทำเป็นตัวไปแล้ว สีละสามตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเพียงพอหรือเปล่าจุดเริ่มต้นกำลังรบผมอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กับสามสิบสี่ล้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ผมจะเลือกอัพที่ตัว ตำราเมืองเต๋อนี้นะครับเพราะว่าต้องการเน้นเพิ่มพลังโจมตีนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นแรกกันเลยครับ ขั้นแรกนั้นใช้ตัว นกเป็นแค่ สีละหนึ่งตัวนะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับใช้นกมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ผมก็เติมไปสีละสามตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดมาอีกเจ็ดลองเดาดูก่อนนะครับคิดว่า น่าจะใช้ น่าจะใช้สีละสิบตัวนะครับเดี๋ยวลองดูครับ ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะอัพได้แค่ขั้นหรือสองขั้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมเตรียมกล่องนกนี้ไว้ไม่เยอะมากพอนะครับเพราะว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะใช้นกเยอะมากขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนนะครับ สิบก็ยังไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูอีกสักห้า อันนี้ก็คือเต็มแล้วหนึ่งอันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมดูไม่ทัน โอเคครับ อันนี้ก็พร้อมจะเปิดหลอกขั้นแรกแล้วนะครับ เปิดขั้นแรกมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกำลังรบกันสักนิดดีกว่าครับ โอเคครับ เรามาสรุปขั้นแรกกันนะครับ การนับขั้นแรกนั้นกำลังรบผมจากเดิม สองหมื่นสามพันสามสิบสี่ ล้าน เพิ่มมาเป็น สองหมื่นสามพันเก้าสิบแปด ล้าน ก็เพิ่มมาทั้งหมด หกสิบสี่ ล้านนะครับ แล้วก็ทรัพยากรที่ใช้ไปจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ พอดีว่าผมต้องนั่งกลับไปดูคลิป เล็กน้อยเพราะว่าตัวอัปเกรดนั้นต่างกัน ในขั้นแรกนั้นใช้นกสีแดงนั้นทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ส่วนที่เหลือใช้แค่ เก้า ตัวนะครับ จะต่างกันตรงนี้แล้วก็ตัวหินที่อัพก็ใช้ไป ห้า ก้อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลองอัพต่อดูเท่าที่มีตัว กล่องนกที่เหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันต่อเลยครับ ก่อนที่เราจะอัพขั้นที่สองต่อ เดี๋ยวผมจะขอคาดคะเนหรือคาดเดาก่อนนะครับ เพราะว่าในในตอนอัพขั้นแรกนั้นใช้นกแดงเยอะกว่ากันอยู่ที่ อ่าสามตัวนะครับ ในรอบนี้ผมคิดว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นตัว นกสีเขียวนะครับ อาจจะวนมาทางด้านนี้ อันนี้ครับ โดยที่อ้างอิงว่าคิดว่าน่าจะ คิดจากส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวจะลอง อัพ อาจจะลองเปิดเศษตัวนกสีเขียวนี้ให้ไว้สัก สิบสอง ตัวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองอัพทีเดียวเลย โอ้โห เศษผมน่าจะไม่พอด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองดูเท่าที่ พอจะทำได้เพื่อจะได้ประเมินถูกว่าจะใช้เยอะแค่ไหนนะครับ เพราะว่าขั้นแรกก็ใช้นกเยอะมากๆเลยนะครับ ณ ตอนนี้มี สิบสอง ตัวนะครับ เดี๋ยวกดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยังไม่เต็มนะครับ ขอเปิดอีกสามเป็นสิบห้าครับ โอเคครับเต็มที่สิบห้าแล้วก็อันนี้ก็จากเก้าน่าจะเป็นสิบสองนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูอีกหก โอ้โห น่าจะไม่พอครับ สีฟ้าครับ เดี๋ยวผมจะซื้อจากร้านนี้ไปอีกหนึ่งตัว เศษนี้เราก็สามารถรวบรวมได้นะครับด้วยการลงที่ตัวสมบัตินี่แหละครับ หวังว่าจะพอนะครับจะได้คะเนถูกว่า จะใช้ประมาณไหน ไม่พอครับอาจจะสิบห้าเหมือนกันทีนี้ก็เดาไม่ถูกแล้วนะครับว่าตัวที่เพิ่มอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับที่เพิ่มเยอะ กว่า กว่าก้อนอื่นหรืออาจจะเป็นอันนี้ก็ได้หรือว่าทั้งหมดนี้อาจจะเท่ากันก็ได้อันนี้คือตอบไม่ได้จริงๆครับแต่ว่าขั้นแรกครับอันเนี้ยสิบสองที่เหลือเก้าหมดเลยครับแต่ทีนี้เริ่มต้นที่อันเนี้ยสิบห้า อันนี้ก็น่าจะสิบห้าเช่นกันที่เหลือก็อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไงก็คงต้องขอโทษไปด้วยนะครับเพราะว่าอัพได้ไม่มากพอไม่คิดว่าใช้เยอะขนาดนี้ครับเดี๋ยวจะต้องไปเก็บสะสมกันต่อแล้วก็เดี๋ยวจะลองประเมินดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะเก็บรวดเดียว ให้ครบหนึ่งอันนั้นใช้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับการกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับและสนใจเติมเกมบันทึกลับสามก๊กก็ฝากร้าน Powerpay อีกเช่นเคยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ